การชื่นชมคนดี ชื่นชมคนขยัน ชมคนดี ชมคนประเสริฐ เป็นเรื่องที่ดีงาม เป็นเรื่องที่สมควร เป็นเรื่องที่จำเป็น เนื่องในโอกาสใกล้จะถึงวันวิสาขบูชา เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็น ผู้ดีผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ที่พวกเราชาวพุทธให้ความเคารพ นับถือ ให้ความเทิดทูน ฉะนั้น หลักคิดสำคัญ ทุกปีทุกปีเรามีการประกอบพิธี เรียกว่าการเวียนเทียนเป็นการสักการะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สะท้อนถึงความรักความเคารพ ความ จงรักภักดีก็ได้ ความเคารพเทิดทูนในพระคุณของพระพุทธเจ้า กล่าวถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นพระปัญญาธิคุณ พระวิสุทธิคุณ จิตใจไม่มีเชื้อความไม่ดีไม่งาม ไม่มีเชื้อความโลภความโกรธความหลง เหลือในจิตใจ นอกจากจะมีความรู้มีพระปัญญา จิตใจมีความบริสุทธิ์แล้ว น้ำพระทัยของพระองค์ ก็ยังมีความกรุณา ฝึกทดลองด้วยพระองค์เอง ทดสอบทดลองเสียสละ เสียสละจากราชบัลลังก์ จากเป็นพระมหากษัตริย์ เสียสละความสุขส่วนตัวเข้าไปศึกษาทดลองและก็เสียสละชีวิต การประพฤติปฏิบัติโดยการเอาชีวิตเป็นเดิมพัน อดอาหารก็เคยทดลองมา ฝึกฝนอบรมหาวิธีการเพื่อที่จะสลัดสละออกจากความทุกข์ แล้วเห็นแนวทางในว่าการตรัสรู้ ตรัสรู้เห็นแนวทางในการพ้นทุกข์ ขจัดต้นเหตุของความทุกข์ คือตัณหา อุปาทาน ไม่ได้เก็บเอาไว้ส่วนพระองค์ เห็นไหมเห็นความเสียสละของพระองค์ เป็นองค์ชายอยู่ดีๆแท้ๆยัง ออกมาแสวงหาแนวทางพ้นทุกข์ พบทางพ้นทุกข์แล้วด้วยว่าการตรัสรู้ไม่ได้เก็บเอาความรู้เอาแนวทางนั้นไว้เพียงพระองค์ ตามลำพัง นำความรู้มาสอน มาแนะนำพร่ำสอน มาบอกแนวทางในการดำเนินชีวิตในการดำรงชีวิต และก็ไม่เพียงแต่อยู่กับที่ ว่าใครสนใจเดินเข้ามาหา แต่พระองค์ตะเวน ด้วยพระบาทของพระองค์ ไปตามเมืองเล็กเมืองน้อย ไปตามเมือง ต่างๆด้วยพระบาทของพระองค์ไม่ได้เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบาก นั่นไปเพราะพลังแห่ง กรุณาธิคุณ เป็นพระมหากรุณาธิคุณ เรายกย่องสรรเสริญพระคุณของพระองค์แล้วยังไม่เพียงพอ เราจะต้องประพฤติปฏิบัติตาม ให้อยู่ในร่องรอย ให้อยู่ใน แนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงดำเนินมา คือฝึกเราให้เกิดสติปัญญา ฝึกเราให้จิตใจมีความบริสุทธิ์ไม่มีโลภะโทสะโมหะ แล้วก็ฝึกจิตใจให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือคนขออนุโมทนา